ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะจ๋าเดี๋ยวเราบอกธันวาเองว่าเรื่องที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยเป็นแค่ละครตบตาคุณเตือนใจเท่านั้น จ้าเดี๋ยวเจอตัวมันเนี่ยเดี๋ยวบอกมันเลย อ๋อเฮ้ยธันวา ฉันไม่ได้จะคุยกับแกหน่อยวะเรื่องจ้าจ๋า
แกจะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหม
ไม่ได้มาเยาะเย้ยเว้ยฉันจะบอกว่าฉันเนี่ย
ไม่ได้มาเยาะเย้ยแต่ก็มาอวด ใช่สิแกเป็นคนชนะจะพูดอะไรก็ได้ปัน
ไม่ใช่ คือฉันจะบอกว่าฉันกับ
พอเลย ฉันไม่อยากฟัง ฉันเป็นคนแพ้ คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองแกอยากจะไปไหนแกก็ไปเลยฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น
เออตามใจเรื่องของแกแกอยากเข้าใจเรื่องของแกไปเลยไป ไอ้กระหัง
นี่มันอะไรกันคะพี่ธันวาผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็น
แฟนค่ะ ที่รักเขาว่าเย็นเนี้ยดินเนอร์ที่ห้องเขาก็ดีนะก็จะอยากดินเนอร์กับเขา2 ต่อ 2ไม่ใช่หรอ
พี่ธันวา
โอ้มันไม่ใช่จ้ะบีบี
นี่ค่ะ เครื่องตรวจค่ะ อย่าลีเจอมันตกอยู่ที่ห้องน้องออมอะค่ะ
แล้วใครที่ทำให้เราเป็นแบบ
เจเจค่ะ
เจเจอยู่ไหนคุณหมอมาชวนผมไปตีกอล์ฟเหรอครับ ไม่ตีอะกอล์ฟผมจะตีลูกพี่สิ
ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธอ อยู่สูง ดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นดีอย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใดแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน